นี่
อ๋อ
เราได้มุงแล้วจะ มุงกบตัวนี้มันจะสิปัดขี้เงี้ยง่ายเลย
อยู่ลมมีเนาะ
โดย เห็นเฮาสิกบอยู่พุ่นก็
โดย
ลำบากขี่กบขี่หยัง เอาได้มุงแล้วแล้วเฮาเทพื้นเรียบร้อยแล้วเฮากบอยู่นี่
โดย
ช้าๆในก็อย่ามัน เคยเฮ็ดตามทีละขั้นตอนไป เพราะว่ามันนี่ก็
อืม
เพราะว่าสิขึ้นโตะโตะโตะเลยก็แล้วก็ มันประมาณเที่ยงๆก็สิได้เมื่อซื้อข้าวต้มขนม
อ๋อมื้อนี้บ่
โดย
โอ้สิพากันเมื่อเกียมเครื่องแล้วเนาะ
โดย ว่ามันสิมาเลิกบุญพุ่นแล้ว ประมาณวันพุธพุ่นแล้วมาจังสิขึ้นแผนมุงเทพื้นแล้วก็จะสิกบเลยนั่นแหละนี่ก็
อืม ประมาณวันพุธเนาะ
โดยวันพุธ
โดย
ทานทางบาตรวันพุธมันได้ลงมา
อืม มื้อนี้เนี่ยมีแต่ว่านี่หัก คำว่า นั่นก็เป็นไปสั่งมาไว้ซื้อเนาะ ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ เบิดสมองสบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะครับสวัสดีพี่น้องทางเมืองไทยอีกเทื่อหนึง มาพบมาพบกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกีนร้อย V2 อีกเช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ ตอนสายๆแต่ก็ ครึมๆเนาะว่าพ้นหากระยุด ขาดมิดเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตกตั้งแต่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย จนแบบว่า บ่ได้ออกมาเลยเมื่อวานนี่ บ่ได้ออกมาถ่ายคลิปให้ FC เบิ่งได้เมื่อวานนี่เนาะ พอดีอันฝนตกนะครับทางกับเพื่อจะออกมาแต่บ้านได้เนี่ยก็เปื้อนลูกลังแห้งเนาะพี่น้องเนาะทุลักทุเลเพื่อที่มาฮอด ก็เลย เวียงก็เลยอันนั่นไปเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย หยุดไป แล้วก็มาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ ว่าทาง ลุงเพิ่นก็ขึ้นหลังคาแล้วเมื่อวานนี่แต่ว่าเวียงบ่ได้มาเนาะ เพิ่นขึ้นโครงหลังคาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า เฮาก็บ่ได้มาเมื่อวานนี่เนาะน้องๆก็หาเก็บหาขูดลูกแก้วลูกหยังไปนะพี่น้อง จังไดก็มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องเอ้ย ว่า FC เพิ่นก็ทักถามกันเข้ามาอยู่คือบ่เห็นไปถ่ายคลิปนี่ว่าเนาะ แต่บ่เวียงเอง มันเปื้อนมันฝนตกขับรถขับหยังก็มันแบบลำบากนะพี่น้อง ลำบากไปหยังก็ลำบากก็เลยวานหยุดมื้อหนึงเมื่อวานนี้เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สิเข้ามาอัปเดตเบิ่งแหละ ไป ซื้อสังกะสีมามุงเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อสังกะสีมามุงหลังคาขึ้นหลังคาให้ ตัวที่ว่าทางสร้างเพิ่น ก็ นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็ที่ว่า โครงหลังคาตัวนี้ออกมาเนาะพี่น้องเนาะ ยังไงก็เบิ่งชมกันพี่น้องเลย ถือว่า คักอยู่เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนะต้องยองคักก็ดีพี่น้องเลย ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ไม่เพิ่งก็ย้ายขึ้นไปนำแล้ว จังไดก็เบิ่งชมนำกันพี่น้องเลย ไปเพื่อเป็นการเสียเวลาไปเบิ่งไปชมกันเนาะ เนี่ยเนาะพี่น้อง เพิ่นขึ้นแต่เมื่อวาน โอ้ทางลุง สวัสดีเด้อลุงเด้อบ่ได้เมื่อได้บ่เมื่อวานนี่ ฮะ
เมื่ออยู่เมื่อก็มาเท่านี้
บ่อ๋อ
แข่งคนมาเลย
โดย แข่งพากัน แข่งฝนตกก็แต่นั่นพุ่นเนาะ
โดย
ขึ้นเมื่อวานนี่บ่ดู โครงหลังคาเมื่อวานนี่ แต่คิดว่าสิเฮ็ดหยังมื้อนี้
เห็นหัวขึ้นไปได้ก็ให้ต่อแปรแล้วให้พ้นบ่ตก
อ๋อ
ฝนตกไกลน้องๆลง เพราะว่ามันไหม้ก็มื่น คอยต่อไปแล้ว
เนอะ มันนั่นเนาะ ก็
ให้มันแดดก็ข้าวเดียวก็แห้งดอกไม้
แม่น
ไม้10,000อยู่บ่ทันจะให้ขึ้น
โดย
ยันทะลา
มันอันตรายเนาะ
โดย
ทางในนี่คือเก็บ ขอบเก็บเอวแล้วเรียบร้อย
แล้วยังเหลือ
อ๋อ สีขาวเบิดบ่สีขาว
ยัง ขาวครีม
โดย
ยัง
แล้วขอบวงกบโตทางออกตัวนั้นก็ทันในทาเนาะ
โดย
ทางออกเรือนครัว ยัง กับเก็บกูดลูกแก้วลูกหยังนี่นะเนาะ
โดย
คิดว่าคำว่าเฮาเฮ็ดอัน ทางนี้บ่ได้ก็คิดว่าจะให้ลุงอัน หยัง กบไม้ละแนงหั่นแล้วก็ให้น้องๆทาสี
มันดินที่
แล้วกบอยู่เทิงเฮือนเทิงหยังหั้นนะ คำว่าเฮาเฮ็ดบ่มีเวียกเฮ็ดกับฝนตกหั้นนะ
ได้อยู่กบเลยดินเปียกเสียวเสียวน้ำไผ่
แม่นคำกบอยู่ลุ่มมันเสียวไฟมันนั่นดินเปียกฝนตก
ไฟ
เฮ็ดอยู่คำเฮ็ดเทิงเฮือน มันก็สีนะ ว่าขึ้นโครงก็
กบเพิ่นก็จักสิกบอยู่ว่าไง อย่าไม่แต่ สิพยายามต่อตรงนี้แล้วจะมุงแล้วจะ
อ๋อ
มันกูก็เป็นนี่มันจะมีปัดขี้เงี้ยง่ายเลย
อยู่ลมมีเนาะ
เดี๋ยว เป็นเฮาสิกบอยู่หุ่นกะ
โดย
ลำบากขี่กบขี่หยัง เอาได้มุงแล้วเฮาเทพื้นเรียบร้อยแล้วเฮากบอยู่นี่
โดย
ซ่าในกระยามัน เคยเห็นตามทีละขั้นตอนไป เพราะว่ามันนี่ก็ เพราะว่าสิขึ้นโต๊ะเลยก็แล้วก็ มันประมาณที่เที่ยงก็สิได้เมื่อซื้อข้าวต้มขนม
อ๋อมื้อนี้บ่
โดย
โอ้สิพากันเมื่อเกียมเครื่องแล้วเนาะ
โดย มันสิมาเลิกบุญมาแล้ว ประมาณวันพุธมาแล้วมาจังสิขึ้นแผนมุงเทพื้นแล้วจะสิกบเลยมาแล้วนี่ก็
ประมาณวันพุธเนาะ
โดยวันพุธ
โดย
ทานทางบาทวันพุธมันได้ลงมา
มื้อนี้เนี่ยมีแต่ว่านี่หัก คำว่า นั่นก็เป็นไปสั่งมาไว้ซื้อเนาะ
โดย
สั่งมาไว้ซื้อแต่เป็นวันพุธ
วันพุธแล้วจะได้มุง
โดย
ต่อ ใส่ไม้นี่แล้วเรียบร้อยก็สิตัดทางสิยัวทางงัวใส่ อันนั้นไม้สละไว้ใส่เป็นปลมไว้
โดย โดย ไม่เป็นอะไรไม่พอบ่
พออยู่พอดี
พออยู่เนาะ ไม่พวกอันโตเก่านี่ครับนั่นก็เฮาก็ไว้เฮ็ดคาโต๊ะคาตู้วงบ่ตีว่าเวียงเว้ากับลุงฮะ
มาคาโต๊ะสองมาบ่นเฮาสิตีไม้ละแนงเด้
แม่น
ไม้ละแนงเขาเข้ากับมี
โดย
ไล่
ไม้ตัวนั้นมันน่ะเนาะ
เพื่อเส้นเฮ็ดหยังมันติดไว้
โดย
แข็ง
คำว่านั่นกับปูนกับพุ่นแนะจนเท่าอันลงมาพุ่นแนะอย่างชื่อเนาะ
แม่น
ลงมาก่อนอย่างชื่อ
ซื้อก็ได้เพราะว่าซื้อมาเปล่าไว้ก็ยัง มันถืออายผลบุดีไป
แม่น
ซื้อช่วงนี้
โดย ลงมาแล้วจึงซื้อนะเพราะว่า
เอาเหล็กตัดได้ออกมา
ช่วงนี้มันกับฝนตกฝนยัง
เด้ บนโตต้นเลย โตโต๊ะเลย
มิว แน่นอน ว่าเขาชักเสื้อขาวเช้า
ตกแห้งอะดิฝนกะ
เป็นให้ปลาได้ปลาต้นได้
บ้าน มีแต่ปลาซิวมันตกเรื่อยเลย
โอ้ <laughs>
มีแต่ปลาน้อย
ปลาใหญ่บ่ลงเนาะ
ปลาใหญ่บ่ลง
โดย
หากบ่ทนนะ ปลาขังไว้ก็เขาเดียวก็ตาย
แม่น
มันบ่คืออัน
บ่คือปลาเฮางบเฮาตึกแหตึกหยังนะ
นะ โดย
ปลาตึกน้ำถังเด้
แม่น
มันกินน้ำอิ่มแล้ว
ปลามันน่าไม่ตุ้ย ได้ก็ ขังไว้ก็ตายจนเบิดมีแต่เฮ็ดปลาแดกหั้นนะ ยาแนวแล้วเบิดเรียบร้อยแล้วบ่
ยังแต่เฮ็ดไฟแหละ
อ๋อยังแต่เฮือนครัว
ไฟเพราะว่ายัง เกี่ยว กอยปูนอยู่
อ๋อ
กอยปูนเนี่ยอันนั้นรอถากอยปูนอันนั้น ทรายแล้วทรายก็หมด
โดย
ทรายลงมาก็ได้ซื้อทราย
โดย
มาอีกรถหนึ่ง
เดือนหนึ่งน่าสิพอเนาะ
โดย เทพื้นเทหยัง โอ้ละหัวนำเนาะ ละหัวเทคานละหัวนำพอบ่ <laughs>
ชื่อมาเถอะรถนะถ้าบ่พอก็จังค่อยว่ากันใหม่ มืดมาอีกแต่ทางนะ
กดไม่ละ
จะว่าสิตกปีกไปยักปุ๊บ
แน่นอนแล้ว พอดูมันแล้วต้องตกเลย
โดย คือทางพุ่นย่อมแล้วบ่ทางดังบ้าน
เป็นใหม่บ่
แม่บ้านใหม่
โดยยอม
ทาเบิดแล้วเนาะ
และทำแล้วยังเหลือแต่
อ๋อ แม่นๆคำว่าอันนั้นก็มื้อนี้ก็คือว่าบ่ได้สั่งเครื่องเข้ามา
สังกะสีเป็นมือใหม่ก็ได้
โดย
เป็นมือวันคานวันพุธก็ได้
โดย
มือวันคาน ตักบาตรแล้วจะออกไปสั่งเขามาก็ได้
โดยโดย
เพราะว่ามันพุธสู้ข่อยมาให้ได้เห็นเลย
โดยโดย แม่นๆมีแต่ว่ามื้อนั้นน่ะจังสั่งเข้ามา เพราะตอนนี้ก็ยังมีแนวเฮ็ดอยู่
เห็นเฮาสิสั่งวันพุธรถยันค่ำเขาเพิ่นจะมาส่ง
แม่น วันค้านเดี๋ยววันค้านบ่เวียงสิสั่งเข้ามา
โดย
มื้อนี้มีแต่ว่าเฮ็ด งานที่เรือนี่ก่อนเนาะ
โดยตักบาตร
งานที่เรือแล้วก็หาเก็บ ลูกแก้วลูกหยัง
ตักบาตรหยาดน้ำแล้ว ก็พอดีเลย
โดย
ต้องสั่งเครื่อง พวกเล็กปลาอยู่ในโคเก็บเขาไว้ฟังคำ เก็บเขาไว้ยันฝนตกเยื่อเลย
แม่นนะระวังนะเวลาขึ้นมันมื่นนะ
นี่เสร็จไปเสร็จมาอยู่เจ้าอะไรก็เช็ด แต่ทางยังไม่ไปนอน
ระวังนะขึ้นมันมื่นนะฝนตก ถือว่าทาเบิดแล้วเนาะตามขอบตามหยังมัน ห้องนี้ก็ทาแล้วเรียบร้อย
ยังเหลือแต่ห้องเดียวของนอนของห้องละ
บ่ อ๋อยังเหลือห้องแรกหั่นเนาะ เหลือห้องนอนห้องแรก ว่าทาขอบ ตาม พื้นตามหยัง ปูนยังสองโซะ
ซื้อคอยใหม่ๆรอดบ้านเดียวครับ
ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ไม้นั่นนะน้องแก้วเนาะ ไม้ทางกลางไม้จับตัวนี้ ไม้บอลเฮาสิใส่ บอลเฮาสิใส่ยวง เดือนบ้านเดือนนี่นะ
ไม่หรอ
แม่
ยัง
ไม่
เรื่องไว้
โดย
ซื้อมาตัวดีเลย
แม่
กบใส่
โดย บ่ต้องใส่สูงปานใดเลยลูก ใส่สูงจังเนาะเฮาสิปูเตี้ยแน่บัด ยื้อที่มันบ่อยากแห้งแน่เนาะ <laughs> ใส่ประมาณ ต่ำประมาณนี้ก็ได้ ไปสูงได้บัดยื้อที่บัดเบิดแห้งได้
ก็จะให้อัดไว้มันฝนตกว่าก็อัดไว้ฝนตกมัน ยันมันดีนยันไม่ดีน
มันยังบ่นั่นเนาะ
โดย อัดมาสนิทแล้วมันจึงมาใส่
โดย ทางน้องก็ทาเรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
ยังไปบ่ ใช่ คายัง เขาใส่ลูกกิ่งลูกหยังตะกี้ผมมันสิมอนเนาะ
โดย
แต่ทำบิดผม ใส่ลูกกิ่งมันสิมอน นี่เขาบ่ได้ใส่ลูกกิ่ง
แต่แล้วมันไม่มันเหี่ยว
ไม่นั่นพุ่นเนาะมันโดนพุ่นเนาะ
ไม่มันโดนแล้วมันลามมันกับหมอนเนี่ย
โดย
ไม่มันเหี่ยว
นี่ไม่มันยังหนักอยู่เนาะ
ไม่ยังหนักไม่ยังหนักเพราะว่า
มันยังมีน้ำหนักอยู่
มันอายฝนเนี่ย
โดย
อายฝนนั่นน้ำฝนก็ซึมเข้า
สีพวกนี้ก็ยังลายอยู่หรอวะ
นี่เรือปงยังโบราณเลย
เดี๋ยวนี้หรอวะ
ยังบ่ฮอดปงครับ
โดย คือว่าเราไว้ทาประตู
โดยจงไว้ทาประตูก่อน
โดย
ทาประตูแล้วทำเรือจึงลำขึ้นตัวใดมันบ่คัก
แม่ ในคำว่านั่นเขาว่าจะได้ทาไม้ตะแนงนำได้สี
โดย
เบเยอร์ทาไม้ตะแนง
ใส่สีเยอะว่าทำอะไร
ฮะ
โอ้ยอยากได้ซื้ออีกสักฟองหนึ่ง มัน
จึ
น้อยเดียวนึง
โดย
บ่หลาย
ทำนั่นเนี่ยเขาจึงซื้ออีก เอาไม้ตะแนงเขาจะใส่2 ล้านพุ่นเนาะ ร้านนี้กับร้านนั้น ห้องน้ำนี่พี่น้อง
มีแต่นั่นแหละ กัดงับของตู้ยังเขารอด อ๋อตู้เดียวนี่แหละ
ได้หอยมาทางได้พากันต้ม มากวางบ่หอยเชอรี่บ่
ว่า คุยเบิ่ง
ฮะ
ไม่ค่าเขาเอาไว้ปกว่างแล้ว
บ่แม่นนะเนาะ
ซื้อแล้วเบิ่งแล้วเป็นหอยเชอรี่เอาเลย
เออ
มันขั้นเปลี่ยนใจของเขา
<laughs>
บ่ได้เบิ่ง
โดย
มันคือหมากสำคัญกว่ามัน มันก็บ่ได้แพง ซื้อใหม่เด้อแม่จอนเด้อซอยเด้อ ปัดอย่างเกี้ยปัดเฮือนเจ้า
เออถ้าหักษาทำความสะอาดเอา
เฮ้ยเอาถึงมือ ยังนี่นะ
ยังเดือห้องหนึ่งทันใดนะ เดือห้อง เดือห้องนี้ทันใดทาขอบแมว
เดียวตัวคือคันที่แน่มือห้องคน
น้ำไหลเรื่อยๆว่าบ่สิตัดไม้ก็น้ำไหลเรื่อย
เลย
ไว้ละ
มันเปียก ตัดอยู่เทิงมาได้บน
มันจะระวังกะโลยาก
ยำถือกะโลเนาะ
เดี๋ยวกูแตกอีก
แผ่นนี่มันชีวิตบ่แผ่นในทางขึ้น
ตัวไหน
ตัวทางขึ้นนะมันตีน้องจอย เอาว่าบ่ชงชีวิตแต่ว่าจุมเจ้า ปูมันแตก ทำไมบางเอาไม้ขึ้นเอารถขึ้นเอาดกฮะ
ได้แกะออก
แม่ บ่เวียงว่าอยู่มัน
แกะออกเปลี่ยนใหม่เพราะว่าเอาติดที่นี้เราเก็บขึ้นไปแล้วแกะออกเปลี่ยนใหม่
โดย
ปาดใหม่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
บ่ได้ห้ามมัน โต๊ะนั่นมาพี่บ่ จะว่ามันอยู่พื้นอยู่หยัง
วางซ้ำ
ได้บ่ ยัดวะ มันดินมันเปียกงานอันตราย
ตกเด้อพดเลยพอละพดเลย
เอาเร่งไปยังรถเร่งเร่งเข้าหนัก
แก้ไม้เนาะพี่น้องเพราะว่า ต่อไม้มันไม้บ่ถึงเพิ่น มันต่อบ่เจ็บ ไม้สั่น
นอนเว้นนอนเว้น
<laughs> ตูใส่บ่ ต้องโทรเช็คก่อนบ่ ต้องโทรเช็คก่อนจังมาเนาะ
ตกซบซบเขาก่อนเลย
แน่ลุงโก ลืมตะปู เอาตะปูไปนี่เจ้าอาจารย์แข็งแข็งตกนะ
เงาจ้อย
มาเบิ่งทางหลังทางนี้เนาะพี่เนาะ หลังจากที่ว่าเพิ่นลงสีลงหยัง ทาขอบตู เบื้องทางดัง
ยัดนี่ให้ไปโชว์ความแม่นโยนมาตะปูได้ที่ใหญ่ไว้ชิมสวม
ถ้านะ น้องๆเพิ่นเฮ็ด เมื่อวานนี้บ่เวียงบ่ได้มา
สำคัญบอกเป็นลิกิโดลิกิโดแหละ
เมื่อวาน มาถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ ฝนสิตกอีกแล้วนี่ก็จักเพิ่นสิเฮ็ดไร่ส่ำใด ฝนตกก็มันอันตราย มื่นมันยังนี่ คนหาก็หยุดนี่
โก้
ครึ้มฝนมาอีกเด้อ เพิ่นงานก็เพิ่นย้ายไม้แดวก่อนใครดอกตก เห็นตกขึ้นตรงนี้บ่จ๊ะ แต่ว่าเก็บงานเก็บสีตัวในอัน ขอบตัวล่างนี่ นั่นเนาะพี่น้องเนาะ ยังเหลือเก็บสีขอบทางนอก เพราะว่าฝนตก นี่คือว่าบ่ได้ให้เพิ่นเฮ็ด ทาสีภายนอก เก็บเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สีนี่ทำถือความชืดแบบถือความมัน นั่นมันแห่งสิขึ้นสีอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้อง ต่างกัน ความชืดความหยัง เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนบ่เวียงเองก็สิขอจบลงไว้ก่อนเนาะ พอในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบคุญ FC สุขุสุคนผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามาติดตาม คอยกดไลค์กดแชร์แต่ต้นเสมอมาเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องเนาะก็กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีแบบสุขุสุคนเด้อเนาะ